ผมช่างตุ้ย AT shop นะครับ วันนี้ก็จะมาให้ชม การถ่ายน้ำมันเครื่องของที่ร้านนะครับ ก็ลูกค้านำรถเข้ามาให้ตรวจเช็คน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ2รายการ ทางร้านก็จะมีการตรวจเช็ค เพิ่มเติมก็จะมีผ้าเบรกหน้า คันนี้ผ้าเบรกหน้ายังเหลือเยอะอยู่ ผ้าเบรกหลัง อันนี้กำไม่ได้ละมาดูที่ตัวท้ายกัน นี่เหลือให้ระยะตั้งอยู่นะครับ ก็ตั้งเข้าไปเนี่ย ก็จะใช้งานได้อยู่แต่ก็ จะเหลืออีกนิดหน่อยหน่อยเดียวก็ ตั้งไม่ได้แล้วก็ได้ทำการแจ้งลูกค้าไปว่าผ้าเบรกเนี่ยมันใกล้จะหมดแล้วลูกค้าก็โอเคให้เปลี่ยนเลย แล้วก็จะมีตรวจเช็คไส้กรองอากาศให้ด้วย คันนี้ ตันเป็นที่เรียบร้อยก็ได้ทำการแจ้งลูกค้าลูกค้าก็โอเคให้เปลี่ยนเลย แล้วก็จะมี ตรวจเช็ค เรื่องของตัวน้ำยาหม้อน้ำ คันนี้ก็ที่หม้อพักเนี่ยไม่เหลือเลย สันนิษฐานได้ว่า รถตั้งแต่ออกมาน่าจะไม่เคยเปลี่ยนถ่ายน้ำยาหล่อเย็นเลยตัวนี้ก็แจ้งลูกค้าไปว่าหม้อน้ำเนี่ยเริ่มจะแห้งแล้ว ควรเปลี่ยนถ่ายน้ำยาหม้อน้ำได้แล้วลูกค้าก็ โอเคให้เปลี่ยนเลย แล้วก็จะมีการตรวจเช็คระบบ ไฟเลี้ยว ระบบไฟเลี้ยวระบบส่องสว่างทั้ง10จุดของตัวรถเนี่ย ถ้าเข้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ร้านทางร้านจะตรวจเช็คให้หมดนะครับแล้วก็จะทำการแจ้งลูกค้าไปว่ามีรายการไหนมั่งที่ควรเปลี่ยนได้แล้วแล้วก็ทีนี้ก็อยู่ที่ตัวของลูกค้าแล้วครับว่าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็การบริการของเราก็จะเป็นประมาณนี้ครับ